สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้นะครับณัฐมีรถมาแนะนำนะครับการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันอีก1คันนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับรถรุ่นนี้นะครับก็เหมาะนะครับกับงานนางานไร่งานสวนนะครับเป็นงานขนาดกลางนะครับเป็นรถรุ่น L นะครับรถรุ่น L นะครับตัวนี้ก็ยางหน้านะครับเป็นยางขอบ 16 นะครับส่วนยางหลังนะครับจะเป็นยางขอบ 24 นะครับคันนี้นะครับจะได้อุปกรณ์นะครับมีใบดันดินหน้านะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะเป็นผานพวน 5 ใบหรือ 6 ใบก็ได้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับเป็นผานพวนมือ2นะครับวันนี้นะครับมาเปิดราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆเลยนะครับตัวนี้นะที่ 287,000 บาทนะครับ 287,000 บาทราคานี้เราเก็บอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับตัวนี้นะครับ ยางหน้านะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่1คู่นะครับแถมท่อซิ่งนะครับเก็บสีใหม่รอบคันเรียบร้อยนะครับเก็บเช็คระบบไฟนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับสลักนะครับใบมีดนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสีสันนะครับเราเก็บใหม่รอบคันนะครับยางหลังนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 80% ครับลูกค้าส่วนชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ 1,705 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับรถท่อนคลัตช์เดิมนะครับรถท่อนคลัตช์เดิมเพียงแต่ว่าสีเดิมมันเป็นสีซีดครับเราก็เลยมา ปรับแต่งทำสีนะครับปรับแต่งทำสีนะครับนี่มาดูท่อนคลัตช์ครับท่อนคลัตช์เดิมนะตรงนี้ นะครับยังไม่มีการตัดท่อนนะครับ control ต่างๆนะครับมือโยกต่างๆก็โอเคครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับส่วนหลังคานะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นหลังคาไฟเบอร์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูยิ่งกว่านั้นนะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับตัวนี้ ณัฐเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับแขนยกนะครับ โซ่ข้างซ้ายขวาแขนกลางนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรา มาใส่ให้นะครับแขนกลางส่วนเพลาท้าย PTO นะครับเต็มนะครับสมบูรณ์นะครับคันนี้การันตีนะครับเครื่องเกียร์นะครับสภาพถือว่าแน่นนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับใครที่มีงบนะครับไม่มากนะครับหารถนะครับเกียร์เร็วไว้ใช้นะครับตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับเป็นรถระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์เร็วแล้วนะครับเหมือนกับวันนี้ที่รีวิวไปก่อนหน้านะครับก็จะเป็น34แรงนะครับมันจะเป็นเกียร์ช้ากว่าในเกียร์ถอยหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวณัฐรีวิวการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้ชมกัน นะครับขึ้นมาก็ห้องโดยสารก็ค่อนข้างโล่งนะครับเกียร์เนี่ยเดินหน้าถอยหลังนะครับจะอยู่ที่ข้างตัวนะครับเราสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับก็ระบบถือว่าโอเคนะครับนั่งโดยสารสบายๆครับเกียร์หลักอยู่ตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะครับไมค์ติดอยู่ที่ตัวณัฐนะอ่ะดูรีวิวการทำงานครับมือกล้องนะครับ ไม่ต้องเผาหัวนะครับรถรุ่นนี้นะฮะ สตาร์ทได้เลยนะครับเป็นเครื่องไดเรก นะครับรู้ว่าการเผาไหม้นะครับเวลาที่เราเร่งเครื่องเนี่ย นะครับควันไม่มีเลยนะฮะเครื่องดีมากนะครับคันนี้นะ ใบมีดนะครับขึ้นแบบนิ่มๆนะครับนิ่มนวลนิ่มนวลนะครับ พวงมาลัยนะครับต่างๆเบานะครับ ผมชัดเจนทุกครั้งนะครับลูกค้านั่งดูอยู่ที่บ้านนะครับเหมือนได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับจุดต่างๆนะครับเราถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับในตัวนี้นะครับอ่ะ ช่างณัฐจะฝากไว้ที่เกียร์2 high นะครับ ใส่ four wheel นะครับ ใส่กระต่ายนะครับไป ตัวนี้จะดันอย่างเดียวนะครับ เฟืองท้ายนะครับถือว่าเงียบมากๆนะครับเงียบมากๆนะครับเฟืองท้ายนะ ครับดู four wheel นะ four wheel ทำงานนะ ครับรถ ครับ การเผาไหม้ถือว่าโอเคเลยครับดูระบบ four wheel นะฮะ เกียร์หนึ่งนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ ชัดเจนนะครับลูกค้านะครับเวลาที่ผมรีวิวการทำงานนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เกาะหางนะครับรถเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับก็มารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเราขายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่091นะครับ8611191นะครับนี่คือการต่อเกียร์นะครับ3 4นะครับเฟืองท้ายเงียบครับ ท้ายครับ ลูกปืนล้อนะครับแน่นๆนะครับตัวนี้ช่างณัฐเช็คให้เรียบร้อยนะครับระบบนะครับ ทีนี้ก็มาดูน้ำนะฮะหม้อน้ำนะครับ มือกล้องเอากล้องแพ่นๆเขาไปเบิ่งกันก็ได้ น้ำไม่ดันนะฮะ ดูเครื่องยนต์นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ ตรงนี้นะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 1,700 ชั่วโมงนะครับรถโฟร์วินต่างๆนะครับทำงานได้ปกตินะครับราคาก็อยู่ที่ 287,000 บาทเท่านั้นนะครับเราส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับสภาพประมาณนี้นะครับรถมือ 2 เราทุกคันนะครับไม่ใช่ 100% นะครับเราทำสีตกแต่งสภาพนะครับก็ได้เต็มที่แค่ 80% นะครับการใช้งานนะครับระบบนะครับทำงานได้ปกตินะครับเครื่องสตาร์ทติดนะครับดันดินโฟร์วินทำงานนะครับระบบหางไฮดรอลิกทำงานสมบูรณ์ตรงนี้ก็คือนะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้นะขอบพระคุณในการติดตามและรับชมนะครับฝากสำหรับตัวนี้เป็น L3608 ตัว DT เล่มทะเบียนพร้อมปี 54 นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ